Hold up.
วันนี้มาอยู่กับช่อง NOLIMIT SLOT กันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะ พามาเล่นเกมสล็อตค่าย PG กันนะครับวันนี้ อยู่กับเกมงัวแห่งโชคลาภนะครับแม่ งัวแห่งโชคลาภอาจจะโชคลาภดีขนาดไหนนะงัวนะเกมนี้นะไปเข้าเกมกันเลยนะ NOLIMIT SLOT จัดให้นะครับผม เข้าเกมมานะเกมสวยๆนะครับ เพิ่มหน่วยหมุนกันก่อนเลยนะครับ ตามกำลังทรัพย์ของเราแล้วแต่บุคคลนะครับ ว่าจะชอบเพิ่มขนาดไหนนะ ไปหมุนกันเลยเนาะ ตึงๆนะเกมนี้ จัด auto ซะหน่อยดีกว่านะ10 ครั้งไปเลย เอา combo มาได้การอยู่ combo มาได้การอยู่นะครับ งัวโชคลาภจริงๆเข้าน้อยแต่เข้าบ่อยก็ถือว่าโอเคนะครับแหม เฮ้ย เอาว่า เรียบร้อยแตกไปครับคูณ10ด้วย แตกไปคูณ10ด้วยนะ ดูที่จะรับทรัพย์ไปที่เท่าไหร่นะครับ แม่รางวัลก็แรกสวยๆกันไปเลยนะ แม่ เอาเรื่องอยู่นะอย่างเงี้ย300ครับ ฟาดซับไป300นะครับแม่ถือว่าไม่น้อยนะแตกเยอะอยู่นะ เอาโหเข้าไปอีกแล้ว สวยๆ60นะครับ รางวัลก้อนโตไปนะครับแม่เราเล่นแค่3หน่วยเองนะ แตกเยอะขนาดนี้ถือว่าดีนะครับชิวๆไปเลย มวยโชคลาภนะครับซับแตกไป สวยๆคอมโบเข้าไปอีก เล่นเข้ามือจัดนะครับแหมเข้าดีจัดเลยนะเกมนี้งัวแห่งโชคลาภนะจากค่าย PG โอ้โห สล็อตเกมนี้ดีจริงๆชิวๆกันไปเลยนะ เพิ่มหน่วยหมุนนะครับเพิ่มหน่วยหมุนกันสักหน่อยนะ เพื่อความลุ้นของเราจัดไปอีก10 auto นะ เข้าไปครับคูณ10อย่างเงี้ยโอ้โหสวยๆ บอกเลยว่ารับทรัพย์แน่นอน สวยๆไปครับ500นะครับแม่ เอาเรื่อง ไม่เท่าไรก็เอาเรื่องอยู่นะแม่ตึงๆไปเลย เกมแบบนี้เข้าดีใครจะไม่ชอบเล่นครับแม่ เร็วๆเร็วๆกันไปเลยนะ เฮ้ย เอาเข้าอีกว่ะ เข้าอีกว่ะ เรียบร้อยไปครับแหม เข้าไปอยู่รับทรัพย์ไปรัวๆ สวยงามครับ อีก500นะ ตึงๆกันไปเลยนะ เอาเรื่องนะครับ แม่เป็นยังไงเกมนี้นะครับ แม่ มวยแห่งโชคลาภเป็นยังไง สล็อตเกมนี้เข้าดีนะครับ เข้ามือเลยถือว่าโอเคเลยนะครับ จากค่ายเกม PG นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมสมัครเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทางช่องเราด้วยนะครับ กับ NOLIMIT SLOT นะ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย